ไปนู่นหมดแล้วนี่หว่า ข้าวเหนียววาง
วันนี้เราพบ
กลางวันเนี่ยขอหยุด
โจโอพาหาไหมนี่ครับ น้ำดื่มแซนตุ้งพันไม้สนับสนุนโดยพี่จอร์ด
ฮะ
และเสื้อสวยๆอย่างนี้นะครับ มาจากแผงทุเรียนซิ่ง
ไว้ต่อ
พอยซี่
นั่นแหละตรงกลางไป
วันนี้เราจะมาไปตกปลาตอนนี้เราอยู่ที่สะพานแคมหนู
แม่งแดกหมด
แคมหนู
ไม่ทันนะพี่อะ ปลาเล็ก ปลาเล็กแม่งสอยขาขึ้น
เรา จะออกไปทางด้านโน้นไป หินอะไรนี่แหละ นู่นครับ เซียน ตามเราเซียนครับผม
ก็มา
ของจริงของจริงของจริง
ก็เผื่อวันนั้นเราอยู่ตอนนี้
แล้ว